พระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายรามัญร่วมเสก เหรียญหล่อแม่ครัวย้อนยุค พระครูรอด หลวงปู่ลำพวนวัดบึงลาดสวายจุดเทียนชัย หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์เมตตาดับเทียนชัย เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดบางน้ำวนจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดพิธีบวงสรวง เททองหล่อหลวงพ่อโต และเหรียญแม่ครัวย้อนยุค พระครูรอดพุทธสันโธ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดบางน้ำวน ตำบลบางโทรัตน์ อำเภอเมือง จังหวัด
ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านนะฮะที่เดินทางมาต้องคัดกรองผ่านด่านก่อนแล้วก็ไปนั่งตามโต๊ะที่มีสาย
สมุทรสาคร
โยงลงมาเป็นสายมงคลนำสายมงคลนั้นพันรอบศีรษะของตัวเราเองแล้วก็ตั้งจิตให้ดีในช่วงที่ประกอบพิธีบวงสรวงและในช่วงที่พระคุณเจ้าสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ ดึงลงมาสวมที่ศีรษะพันศีรษะได้เลยครับ
ครับ กับผมโหรามหากฤษณพงศ์ จึงได้รับมอบหมายจากทางเจ้าวาดพระครูสังฆรักษ์สามารถให้มาเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวง ประกาศเทพยดาอารักษ์ณสถานลานมงคลแห่งนี้ในพิธีการ เตทองหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่จำลองนะฮะณสถานลานมงคลนี้จะได้ขออนุญาต พระคุณเจ้าตลอดครูบาอาจารย์ทุกท่านในการประกอบพิธีครั้งนี้ตามตำรับตำราที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาเพื่อความเป็นสิริมงคลชัย เจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์ผลผลก็จะปรากฏมีณมณฑลพิธีตลอดถึงบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีในวันนี้ทุกผู้ทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธัสสังสรณังคัจฉามิอิติปิพุทโธโสภะคะวา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธสุวรรณ
เดี๋ยวจะมาต่อโค้ดตรงนี้ฮะ
สุนันโต
ต่อโค้ดสดๆเลยครับในเรื่องต่อโค้ดให้เห็นเห็นกันเลยครับ
สัพพะโม ขัง
ต่อให้เห็นเห็นกันเลย
เห็นเห็นกันเลยครับ
นะฮะ
แล้วมันจุกกล่องเรียบร้อยเลยครับ
สัพเพ
อ๋อเตรียมกล่องมาบรรจุเรียบร้อย
กามิ
มีในเรื่องทุกอย่างตรงนี้จบเลยตรงนี้จบเลยหนึ่งพันองค์จบตรงนี้เลยครับ
จารู เป กิริส
อ๋อฉะนั้นคนจะได้เป็นเจ้าของแค่หนึ่งพันคนเท่านั้น
ิ นราต เต จันริเท
หนึ่งอ่าเรามีเรามีแถมในทองคำอยู่แล้วครับในเลิก
วิมาเน
อ๋อ
แต่เรามีจำหน่ายร้อยห้าสิบเหรียญ
ที เป
อันนี้เราเคยใช้ไหมยัง
รัญ
ใช้ไปแล้ว
จะคาเม กรุวนะมหเน
พี่อาตัดพี่ใหญ่ตัดใช่ไหม
เคหา
นะต้องเตรียมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเทเสร็จเนี่ยก็จะมา
วัตถุมิเค
จะตัดกี่คน
ที่จุดนี้
เต
จะได้วางตัวตรงนู้นผมจะได้ไม่
ตรง
ภุมม
ใส่กล่อง
ตรงนั้นเขาเทเทเป็นช่อไหม
าจายันโต
เทช่อครับ
เทเป็นช่อใช่ไหมฮะ
เทวาอัจระ
ช่อหนึ่งกี่องค์
ช่อละยี่สิบเก้าองค์ประมาณ
ภะระวิสเ
สิบเก้าองค์
ยี่สิบเก้า
ต
ยี่สิบเก้า
แต่สอง
แล้วก็ตัด
ยัง
แล้วผม
ตัด
คาคัน
แล้วก็ถึงจะมา
อ่ามาต่อ
ตะพนัง
เป็นช่อครับ
คา
เนี่ยช่อกำลังเทอยู่
นะ
ปิทันตาสันติเตยัง มุนิวังรวจนังสา ทะโว เม สุนัน โต ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกา โล อะยัม ประกอบปีเก่าใหม่เป็นฝากไฟเริ่มแรกเป็นสินแสพิทักษ์บริลักษ์เดิมมาท่านผู้รักษาปกครองขอท่านมาบวงสรวงอำนวยปวงสรรพพี ต่างๆประการที่มีเครื่องสังเวยควรชมเชยวรามิตรล้วนพิจิตรบรรจงธรรมพร้อมยันยกรรมทุกอย่างต่างๆประการมี ราชมาลีถีบถูกเตียนจำนงเนียมน้อมเคารพเนียงมาคบยินมาง สันวรางวรานสันพระสุคนโสขันธราชาจนจึงมาแก่แก่ปอง จัดกรุงของรูปไรเจิญแผ่ไปเทวา ผู้มีสามิกพิทักษ์เป็นปุพารักเนาก่อนจงพันก่อนใกล้โทษขอท่านโปรดปราณีรับ เครื่องข้านับสการกิจแม้ได้ผิดพรเมตตาเพื่อกรุณาบำรุงพิทักษ์บริลักษ์ในคณะท่านเจ้าภาพนั้น ซึ่งจัดสรรบำเพ็ญกุศลใจแผ่อุทิศส่วนสนอง ได้บูรพะเจ้าของภูมิสถานรับกุ รุทิศด้วยอำนาจสุจริตส่วนกุศล และเทพยะทั่วทุกหนแห่งห้องอีกทั้งท่านผู้ปกครองที่นี้เดิม จงเพิ่มเสริมบรศาสตร์แก่คณะท่านเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ทุกผู้ทุกคน ให้ดำรงสถิตสถาพรพร้อมด้วยสรรพนิกรบริวารยศ ให้ประกอบเกียรติคุณให้เจริญสุนทรอำนาจให้ปราศจากสิ่งสรรพทุกโศกนิราชโลกนฤภัยสัพพะอุปัตวันตรายใดๆอย่าแผ่ว สัพพันตรายเล่นแคล้วคลาดเคลื่อนเบื้องบทกระสายโสดทีเทินปักให้ทั่วเลยนะ เดี๋ยวกล่าวคำถวายพร้อมกันกล่าวคำถวายเสร็จหลวงพ่อจะได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ ว่านะโม
สายสิญจน์โยงต่อกันเลยนะฮะเพราะว่าสายสิญจน์นั้นต่อถึงกันหมดนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ เป็นประธานในการ เททองแล้วนะครับเททองแล้วนะฮะ นิมนต์นะฮะนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์เถระชยันโตนะฮะ ออกประทัดนะครับจุดได้เลยนะฮะประทัดประทัดเจ้าหน้าที่ประทัดจุดได้เลยครับ พุทโธ โลเก อุปโน พุทโธ โลเก อุปโน อธิษฐานภาวนาไว้นะฮะ พุทโธ โลเก อุปโน พุทโธ โลเก อุปโน พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นแล้ว ในโลก พุทโธ โลเก อุปโน พุทโธ โลเก อุปโน
ปีนี้ ครบ แปดสิบแปด ปี เหรียญหล่อแม่ครัวพระครูโรจน์วัดบางน้ำวน พระครูสังฆรักษ์สามารถ พระปัญโย พระอาจารย์แดง เจ้าวาดวัดบางน้ำวน มีเจตนาจะสืบสานเจตนารมณ์ของท่านพระครูสาครธีรคุณ หรือหลวงพ่อประชุม อดีตเจ้าวาดวัดบางน้ำวน ซึ่งหลวงพ่อประชุมท่านได้สร้างพระพุทธรูปห้าพี่น้องคือหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อเขาตะเข่า หลวงพ่อไร่ขิง ขาดก็เพียงแต่หลวงพ่อโตองค์สุดท้ายยังไม่ทันได้สร้าง ท่านได้ละสังขารไปก่อน พระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันได้เล็งเห็นคุณงามความดีของท่านพระอาจารย์ประชุม และเพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของครูอาจารย์ จึงได้มีโครงการจัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อโตขึ้นในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมเหรียญหล่อครบรอบ แปดสิบแปด ปี แม่ครัวพระครูรอดย้อนยุค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเหรียญหล่อแห่งตำนานวัดบางน้ำวนอีกรุ่นหนึ่ง บูชาเหรียญแม่ครัวย้อนยุคพระครูรอดได้สร้างบุญใหญ่ บูรณะกุฏิสงฆ์หอฉัน หอสวดมนต์ วัดบางน้ำวน ทุกอย่างทุกขั้นตอนคณะสงฆ์วัดบางน้ำวนและศิษย์วัดดำเนินการเองทั้งหมด โดยเฉพาะการหล่อหลอมชนวนมวลสาร คัดเลือกเหรียญต่อโค้ดทำกันเองภายในวัด จึงถือได้ว่าเหรียญหล่อครบรอบ แปดสิบแปด ปี แม่ครัวพระครูรอดย้อนยุค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสุดยอดแห่งเหรียญวัตถุมงคลอีกเหรียญหนึ่ง วัตถุมงคลรุ่นนี้ทางตัวแทนวัดดำเนินการจัดสร้าง เดินทางนำวัตถุมงคลไปขอความเมตตา นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก วาระที่หนึ่ง วันจันทร์ที่ สาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย หลวงพ่อไพบูลย์วัดหงส์รัตนาราม หลวงปู่พระมหาทองพูน สถานปฏิบัติธรรม จำปาทองราชบุรี หลวงพ่อทองสุขวัดอู่ยา จังหวัดสุพรรณบุรี วาระที่สอง วันพฤหัสบดีที่หก วันศุกร์ที่เจ็ดมกราคม ประกอบด้วย พระอาจารย์ประสูติวัดในเตาจังหวัดตรัง พระประหลัดวิเชียรวัดเขาอ้อพัทลุง พระอาจารย์วิชาญชัยวัดราชประดิษฐ์ จังหวัดสงขลา หลวงพ่อคล่องวัดเขาเตานครศรีธรรมราช พระคณาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตพิธีพุทธาเทวาภิเษก เททองหล่อพระพุทธรูปห้าพี่น้อง หลวงพ่อโตวัดบางน้ำวน ขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว และเหรียญหล่อแม่ครัวย้อนยุค พระครูรอดวัดบางน้ำวน จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที ประธานในพิธีจุดเทียนชัย หลวงปู่ลำพวนวัดบึงลาดสวายจังหวัดนครปฐม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก ประกอบด้วย หลวงพ่อจำนงวัดท่ากระบือสมุทรสาคร หลวงพ่อสมพงษ์วัดฟุ้งประชาธรรมาราม สมุทรสาคร หลวงพ่อล้อมวัดบางปา สมุทรสาคร พระอาจารย์ดำวัดศรีสินมา สมุทรสาคร หลวงปู่ลำพวนวัดบึงลาดสวายนครปฐม หลวงพ่อทองกลึงวัดเจดีย์หอย ปทุมธานี พระรามันมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครธรรมยุทธวัดราชสัทธากยารามจังหวัดสมุทรสาคร พระอาจารย์วิรัตวัดหนองฝ้ายกาญจนบุรี หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมนครปฐม พระอาจารย์อดิเรกอนุตตโรวัดหนองทรายจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามนั่งปกอธิษฐานจิต และเมตตาดับเทียนชัย
เออนิมนต์เลย พ่อจากจังหวัดนี่เนี่ย นี่ พ่อดับที่ชัยไปเลย เออไปเลย
นี่ครับ มีแป้งเจิม
ก็ก็มี นี่เขาบอกยืนแล้วยืนหมด ไม่ต้องหมดแล้วแต่ละให้มัน
หลวงพ่อโปรอีที
ฮะ
โปรโอเอ็มทีได้ครับ
ไม่ต้องยืนมั้ง ที่ดังให้ยืนหน่อยดิ รอยพรมน้ำมนต์ เนี่ยไม่กินข้าว เนี่ยยืนจะลุกเดินจับให้แน่นนะ ไม่ใช่ไม่หนักแต่มัน นั่งนานๆนะ จับไว้ก่อน มาถือพานไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวประคองท่านก่อน
ถือพานไว้ ถือพานไว้มาเลย
หลวงพ่อเพิ่งลุก ท่านจะดับเทียนชัยนะ
เรียบร้อยแล้ว ไหนจะว่ายังไม่เจอเลย
วัดนะ
เออเรียบร้อยแล้ว เออ แปดสิบเมื่อแปดสิบ
ผม
แข็งแรงนะดวงแน่นๆเลย